มาแล้วแล้วลูกค้ามาแล้ว คนลาบคนลาบคนลาบ โอ้แล้วลูกค้ามาแล้วว่ามื้อนี้ เอา ลูกค้าลูกค้า สั่งหยังเนาะบ่เนี่ย ปรับได้เนี่ยปรับได้เนี่ยเชียวได้เนี่ย เอาหยังครับ
เอาลาบจ้ะ
เอาลาบ
ลาบผู้ต้มครับ ขยับรถอีกนะบางนาร้านพวกผม
บางนาร้านเด้อ
บางนาร้านพวกผมแหม่ เอาซ้ำนี่ล่ะ โอ้ออกได้หลายอยู่กว้างอยู่
บางนาร้านเด้อ
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ กว้างอยู่ ได้ทำงานมาบ่
โอ้ขายดีไปหมดเนี่ย
ลูกค้าเต็มร้านเลยวันนี้
ลูกลูกลูกค้าอะไรเลยวะ เอาไก่ขมไก่ขมไก่ขม
อำลำแบบว่าร้อยเหรียญนะร้อยเหรียญ เอาใส่บีอย่างน้อยนะ เอาบีหลายเลย
เอาขมนะครับขมขมเด้อ
น้ำบีเนาะ สีเขียวแล้วทำบีแบบ
โอ้นี่แก้เขากันแก้เขากัน
ฝาหลุดโป๊กลงทีตลอด ไหนลองชิมดู
ชิมชิมชิม
โอ้บักห่ากูตั้งลาบเป็ดต้มยำ
ลูกค้าไหลไปหมดเนี่ย
ตักตัก เอาขายตลาดเป็ดต้มหรือว่าไก่ ห้าสิบบาทครับ
มึงหอยด้วย
การที่มันหายลองไปกัน
เอาหอยบ่หอยเชอรี่บ่
เออซื้อไปซื้อบ่
ถามฟัง
เดี๋ยวก็หา
<laughs>
มีบ่จี
ปูชูเดี๋ยว
ย้ายสาเลย
ปูชูปูชู
ย้ายสาแล้ว สายจัง อยู่ไหนเด้อ ย้ายสายอยู่ไหนวะ
ยวนน้ำพุด
เออแล้วพูดสิ ย้ายสายย้ายสายเป็นคนหนึ่งมัน
ว่าเหรอ มาแล้ววะ
เริ่มเริ่มได้ดี
ไหนก็ ติดบ่เนาะไฟนี่เดี๋ยวไวเนาะเบิ่งไฟดูก็ติดนี่
กล้องให้บอยจับใจ
มันอุกอังเอาเขาอยู่
ไปเขากล้องไป
เรือหน่อยลอยรอ พ่อกส เพิ่นมาหยอกขอคืนเงินเก่า
ไม่ทำนี่แหละ
อยู่บ้านบ่ได้
กล้องนึงว่าเลยกล้องนึงเลย
ทำงานมาใส่นี่เขา ค่าดองต่อขายเขาเลยบ่สน
เก่งกว่านี้ยากเนี่ย
เจ้าจ้า กระเป๋าเสื้อผ้า ขึ้นใส่บ้านอำลานารัก รถแล่นตามทางสอง
อย่าไปปรับด้วยนะ
นั่งใจ ลอย มอง เมื่อใดสิได้คืน
เจ้านี่ไว้
คนที่คอย ชีวิตบ่มีสิทธิ์ถอยคือจอกแน่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ ฝากโชคชะตา
ถามไปยัง
หา ทางข้างหน้าสัก
ไม่ได้ถาม แนมหน้าแล้วก็ยิ้มเลยว่ะ
แม่นได้คือเว้าสิเฝ้าคืนมาตามสัญญาไว้
แม่นหยัง
หากเทวดา
ใหญ่โห
คงสิได้
คนดังคนดังในบ้าน เกี่ยวเกี่ยวเลยเรื่องอะไร
แก้วนี่แหละ เสร็จก่อน
สนับสนุนโดย
เอาก้อนเอาก้อนน้ำรอบละไม่ได้เฝ้า ผมว่าข้างใต้มันซุ่มไว้
มันมันมีน้ำอ้อยไหม คนดังคนดัง
เนี่ยปาดเกือบชีพบอก จานใส่นี่
กระเป๋า
นี่ท้าเกิดผมเกิด
กลับแล้วนะ
อยู่กุ๊บละ
เขาบ่เหี่ยวเด้ต้องไปเหี่ยวบ้านเด้อ
มันต้องรอออกซิเจนผสมกับแอลกอฮอล์กัน
มันไม่ร้านค้าเนาะพอดีไปขอเหี่ยวเด้เนาะ
อ๋อ งานถนัดงานถนัด งานถนัด ก้อยหอยก้อยหอยขี้หอย
มามามา
เดี๋ยวหลังเกี่ยวเกี่ยวนี่นะกินไว้เลยพลาสติกอะ ไก่พด ว่าเสียบ้างฉันหมดเสียไม่ต้องใช้นั่นหรอก
เพลงมาหลด
เอาที่ละไม่
ไก่บด
หาหาปลาได้กินไหมหาปลาได้กินหมู
โอ้ยมันหอดมีแตะควัน
เอาพวงเขาเลย
อาทิตย์หนาวเอาป้ายมาติดไปเลยนะ สุ่มสุ่มของเขาเนี่ย
อ่ะโป่งน้ำมาแล้วโป่งน้ำมาแล้ว
ยกเนี้ย
เดี๋ยวนึงจังไหนมันหรอผมอ่ะ พูดอ่ะ ไอ้แก่บอลพัดไปทั้งนั้นเนาะ เนี่ยเป็นไหนรอไทยหอดกวางไว้
เอาลุกขึ้นฟ้อนเด้อบัดนี้ลุกขึ้นฟ้อน ผู้ใดบ่ฟ้อนเมื่อบ้านไหนนอนบ่หลับครับมื้อแรกครับลุกขึ้นอีแม่ลุกขึ้น
ไอ้โยน ไอ้โยน ร้อยอุ้มเลยร้อยอุ้มเลย เสีย
ผู้ใดคนฟ้อนข้าทวีนะมัน กล้าลุก
โอ้เด็กสั่ง
คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อเราไม่เจอกันนานคิดฮอดเด้อที่ไม่เจอกันนานระยะไม่ได้มาพบ
ไอ้โยนกันดิ เที่ยวไปวางไว้เห็นมั้ย
คำรำพันไปหมดเท่านั้นคงดี ลืมมาแล้วนะบ่น้องสาว แล้วนะบ่น้องสาวลืมผู้บ่าวที่อยู่บนเว
บัวไทยลูกกระเดียกกูหลุด
พอดกันบ่นอลืมแล้วบ่มันเคยพอด ยันหลังยันให้ไปนิดนี้ยันหลังยันให้ไปนิดนี้และลงเวทีและที่ทำการแสดงแค่ในลักษณะการ มันนั่งสถานการณ์คือเก่าผมได้ขอมายืนใจในสู้น้ำเพื่อรุ่น